สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หก tarot นะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ทำคลิปล่าช้านะคะ เนื่องจาก ติดภาระที่ที่บ้านนะนะคะ ช่วงต้นๆเดือนจะยุ่งนิดนึงอะค่ะ ก็เลย ทำคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังจักรวาลและพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังพระองค์พระแม่ นะคะ ได้โปรด บอกมายังไพ่ด้วยนะคะ บอกผ่านมายังไพ่ด้วยไปยังชาวราศีมีนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ten of Swords อืม สิบดาบเลยนะคะ หกเหรียญ The Fool โอเค มันสิ้นสุดแล้ว และกำลังที่จะเดินหน้ากับโอกาสที่ดี Queen of Cup Seven of Swords Nine of Swords The Empress เอ่อ ที่ผ่านมาชาวราศีมีนมีความรู้สึกว่าตัวเองรับศึกหนัก เนาะ รับศึกหนักทั้ง ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีมีนรู้สึกเหมือน เหมือนกระดิก กระดิกตัวไปทางไหนไม่ได้เลย หันซ้ายหันขวาก็ไม่มี ไม่มีช่องทางให้ออกนะคะ เหมือน เหมือนติด เหมือนถูกตรึงไม้กางเขน เหมือนถูกตรึงรัดเอาไว้ อาจจะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อาจจะ เอ่อ มีอาการปวดหลัง ปวดหลัง ปวดเอว แล้วก็บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ร่างกายขยับไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มีความ มีความเจ็บป่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ เกี่ยวกับโรคกระดูก โรค ไขข้อนะคะ โรคเกาต์ โรคอะไรพวกนี้นะคะ ทำให้ คุณ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่เนาะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อนาคตนะคะ ที่ ที่กำลังพูดหมายถึงที่ผ่านมาหรือขณะนี้คุณก็กำลังรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนั้น แต่จะบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้สุขภาพร่างกายคุณจะดีขึ้นนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตที่ อ่า ในสิ่งที่คุณอยากใช้ คุณจะ เลิกที่จะวิตกกังวล เลิกที่จะกลัว คุณจะใช้โอกาสที่คุณมีอยู่นะคะ ในการใช้ชีวิตของคุณ ในการทำงานของคุณ อะไรที่คุณเครียด อะไรที่มันหนักหนานักก็ทิ้งมันไว้นะคะ แต่เรื่องของสุขภาพก็อยากจะให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ อย่าซีเรียสกับงานจนเกินไป หรืออย่านอนดึกจนเกินไปนะคะ ร่างกายยังไงก็ต้องการดูแลนะคะ เราใช้เขามากเราก็ต้องดูแลเขามากหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ เมื่อร่างกายคุณดี คุณก็พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ การเงิน การงาน กำลังรอคุณอยู่ คุณเป็นนักสู้ที่ไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคและปัญหานะคะ เมื่อคุณลงมือที่ไหน คุณมีความคิดอย่างเดียวว่าคุณต้องชนะนะคะ สำหรับชาวราศีมีน เมื่อได้ลง ลงมือทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือได้ต่อสู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว คุณจะต้องคว้าชัยชนะกลับมาให้กับตัวเองนะคะ อ่า เป็นพลังงานบวกในตัวคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอะ ไม่มีใครช่วยคุณได้เนาะ นอกจากตัวคุณเองนะคะ ที่จะกลับไปดูแลนะคะ อะไรที่มัน เอ่อ ต้องปรึกษาแพทย์ก็ต้อง ก็ต้องยอมไปหาแพทย์นะคะ ไปหาหมอนะ Ten Ten of Page of Pentacle นะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีน ก็อาจจะกำลังที่จะ ทำงานหนัก make money เพื่อที่จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ให้ ให้ต้องชนะเอาชนะนะคะ ให้ต้องประสบความสำเร็จ เออ บางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องปล่อยวางนะคะ คุณจะทำ คุณจะแบบ อยู่กับปัญหาหรืออยู่กับ ร่างกายที่มันแบบมันฟ้องว่ามันแย่แล้วอะ แบบนั้นนะมัน มันไม่ได้นะ คุณต้องแอคทีฟตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะฟื้นร่างกายคุณให้มันดีขึ้นเนาะ ซึ่ง ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง ที่คุณจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองมากกว่างานที่คุณทำอะค่ะ ช่วงนี้สุขภาพของชาวราศีมีนไม่ค่อยดีนะคะ ถ้ามีเวลาหรือไม่มีเวลาก็ควรที่จะหาเวลานะคะ ไปปรึกษาแพทย์นะคะ ไปรับการตรวจนะคะ เพราะว่า คุณค่อนข้างที่จะ ร่างกายมัน มันเริ่มที่จะ เริ่มที่จะไม่ไป ไปในทิศทางที่คุณ อยากจะเป็นนะคะ คุณบังคับร่างกายคุณไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าจากการที่คุณใช้ร่างกายคุณมาเยอะมาก แล้วคุณก็ไม่ค่อยที่จะใส่ใจดูแลเขานะคะ เพราะฉะนั้น ร่างกายเราจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนเดียวที่จะทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่ได้ เราก็น่าจะหันกลับมาดูแลเขาเนาะ แล้วก็ มีอะไรก็ ไปปรึกษาแพทย์ซะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอาการเดิมๆก็ปล่อยให้เป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ไปรับการตรวจวินิจฉัยอย่างถูกต้องนะคะ แล้วคุณก็จะได้ เอ่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้ไปในทิศทางที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะได้กลับมาเป็นคนที่แข็งแรงนะคะ Knight of Wands คุณก็จะกลับมาเป็น นักรบ คุณจะกลับมาเป็นอัศวินได้ คุณสามารถที่จะเข้มแข็งและหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ คุณไม่ได้แบบต้องจมปลักอยู่กับมัน กินแต่ยาแต่ยา แต่ว่าไม่ยอมไปหาหมออย่างนี้มันก็ไม่ ไม่ได้นะคะ ร่างกายนะ เพราะว่าไพ่เขาฟ้องนะคะ ไพ่เขาฟ้องแล้วเนาะ ว่าร่างกายมันไม่ ไม่ไหวแล้วนะ เขาต้องการการเยียวยา เห็นไหมคะ The Sun ขึ้นเป็นใบสุดท้ายปิดสำรับ นั่นบอกว่าถ้าคุณหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ ใส่ใจในสุขภาพดูแลในทิศทางที่มันควรจะเป็นไป อย่าละทิ้งละเลยมากจนเกินไปนัก แล้วคุณก็ จะกลับมายืนอยู่ บนโลกใบนี้ด้วยความสุขนะคะ ด้วยความสุข ด้วยความเข้มแข็ง การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นที่ตัวคุณเองค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ The Sun เป็นไพ่ปิดสำรับ The Sun นี่มันจะหมายถึงทุกอย่างในสำรับไพ่ The Sun นี่เอาชนะหมดนะคะ หมายถึงความ สุขภาพไม่ดีก็ตาม เงิน งาน ความรัก หรืออะไรที่เป็นอุปสรรคอยู่ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ คุณต่อสู้จนได้รับชัยชนะ ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าให้ร่างกายตัวเองต้องนอนอยู่กับที่นะคะ ต้องนอนอยู่กับที่ แล้วกระดุกกระดิกตัวลำบาก เดินเหินไปไหนมาไหนลำบาก แล้วคุณจะพบกับชัยชนะได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ชนะร่างกายตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องชนะร่างกายตัวเองก่อน เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะคะ สู่ความสำเร็จ สู่โอกาสดีๆนะคะ The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือสิ่งที่ปรารถนาแล้วได้รับสิ่งนั้นนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกว่า เอ่อ กระเสาะกระแสะอยู่ก็ให้รีบดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้มันล่าช้าจนเกินไปนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ เอ่อ สมบูรณ์ในร่างกาย แล้วก็สมบูรณ์ในเรื่องของ ของ ความสุขที่จะได้มานะคะ ขอดูไพ่แนะนำนิดนึง Mending เขาบอกว่าการเปิดใจ การให้ความรักและการคืนดี หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณชอกช้ำและกำใจจนแทบแบบ เหมือนกับคุณตายไปแล้วทั้งเป็นก็ได้ อาจจะกำลังมีปัญหากับคนรัก หรือกำลังที่จะ เอ่อ เพิ่งเลิกรากับคนรักไปนะคะ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนอกเหนือจากปัญหาสุขภาพ ก็คือปัญหาเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณกำลังเผชิญมันอยู่ เขาบอกว่าการคืนดีและการเปิดใจคุยกันทำให้ปัญหาสิ้นสุดนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณ เอ่อ อยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้คุย ถ้าไม่ได้เปิดใจ เมื่อไม่มีเขาคุณก็รู้สึกเหมือนคุณตายทั้งเป็นเลย อะไรอย่างนี้ คุณก็ควรที่จะ หันกลับมาคุยกับเขา หันกลับมาคุยกัน เปิดอกเปิดใจคุยกันอย่างดีนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับการกลับมาคืนดีนะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะกลับมาคืนดีกับคนรักได้ ก็เหมือนกับมีโอกาสที่คุณจะฟื้นฟูร่างกายได้ ถ้าท่านใดป่วยก็มีโอกาสที่จะหายป่วย ถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของความรัก นะคะ เพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือบอกเลิกกันหรือไม่เข้าใจติดทะเลาะกันอย่างรุนแรง หันหน้ามาคุยกันแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ความยุ่งเหยิงต่างๆมันจะจบลงแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ กับ เอ่อ ความรักที่คุณปรารถนานะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณขอพลังงานจากจิตวิญญาณคุณได้ คุณขอพลังงานจากจิตใต้สำนึกคุณได้นะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพลังงานจักรวาล ขอพลังงานจิตใต้สำนึก ให้คุณมีความกล้า ให้คุณมีความ ที่จะ เปิดเผยในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ แล้วก็กล้าพูดออกไป กล้าที่จะแสดงออกนะคะ กล้าที่จะแสดงออกในทุกเรื่องที่คุณเป็นอยู่ แล้วคุณก็จะ พบกับความพึงพอใจในแบบที่คุณรอคอยนะคะ พบกับความพึงพอใจแล้วคุณก็จะออกจากสถานการณ์ที่มันคลุมเครือ สถานการณ์ที่มันมืดมิดหรือ เอ่อ ถ้ามันเกี่ยวกับความรัก คุณจะเห็นทางออก เมื่อคุณพูดกันแล้ว คุยกันแล้ว คุณจะเจอทางออก แล้วมันจะทำให้คุณหลุดพ้น จากพันธนาการต่างๆของความรัก แต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีแล้วคุณกลับมาดูแลตัวเอง และไปหาหมอปรึกษาแพทย์นะคะ คุณก็จะพบทางออกของการมีสุขภาพที่ดีนะคะ การมีชีวิตที่สดใสขึ้นนะคะ อยากให้ชาวราศีมีนเนี่ย หันกลับมาดูแลตัวเอง ไม่ว่าเป็นสภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายนะคะ เพราะในเรื่องการเงินหรือในเรื่องของการงานของคุณ ปัญหามันไม่ได้มากนะคะ มันเป็นปัญหาที่คุณสามารถที่จะเอาชนะได้ มันเป็นปัญหาที่คุณสามารถที่จะผ่านพ้นได้นะคะ แต่ในเรื่องของหัวใจหรือในเรื่องของสุขภาพ คุณต้องใส่ใจดูแลให้มาก เพื่อที่คุณจะได้ก้าวต่อไปนะคะ ให้ก้าวต่อไปอย่างมีความสุข ก้าวต่อไปอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องนั้นเป็นเรื่องใด คุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะ The Sun ออกมายืนยันในความสำเร็จ ถ้าคุณจะลงมือทำอะไรสักอย่างตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มทำมันนะคะ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ให้คุณย่ำอยู่กับที่หรือนอนอยู่กับเตียง แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะทำ แล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเป็นไป มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมายืนหยัดสู้กับมันนะคะ สู้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้ แล้วไพ่บอกคุณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี คุณคือผู้ชนะ คุณคือ The Sun นะคะ คุณเป็นทั้งนักรบและคุณเป็นทั้งขุนพลนะคะ คุณเป็นอัศวิน คุณสามารถผ่านทุกปัญหาได้อยู่แล้ว ให้กำลังใจตัวเอง เติมจิตวิญญาณที่เป็นบวกนะคะ เสริมสร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวเองแล้วคุณจะประสบกับความสุขอย่างแน่นอน ขออวยพรให้ชาวราศีมีน มีความสุขและผ่านพ้นปัญหาในชีวิตนะคะ ประสบกับความสำเร็จที่คุณปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ